เฮ้ยนี่มันสมรภูมิแปซิฟิกที่บ้าน อุ้ยล่วงสวย ที่ผ่านละเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนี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 เดี๋ยวกูจะ
กูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ไปเกิดจุด C จุด C ไอจุดไอ้จุด B มันยึดจุด B ไปแล้ว วัน อีกแค่ระเบิดลูกเดียวเรียบร้อยชนะแล้วชนะแล้ว
เอาเรียบร้อย
ง่ายชิบหายเลยเฮ้ยมึงเกิดที่ harbor เกิดที่แบบ harbor
ได้ มาละ
นี่ นอกจากอุตสาหกรรมที่ มหาศาลแล้วอเมริกายังมี เงินทุนมหาศาลด้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปนั่งปืนใหญ่หน้าเลยไปนั่งปืนใหญ่หน้าไปนั่งปืนใหญ่หน้า
เฮ้ย
เซียมัวเป็ดสวัสดดังกระเป๋าเกบี
อะไรบีบีสักอย่างอะ
เราจะบอกให้ไปจุดบีนะคิดว่า ในฝั่งนู้นมีอะไรบ้างอะ
เฮ้ยลืมแป๊บนึงนะ
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
คาริเออร์
เอ้ยเล็งไปดูเครื่องบินก่อนเล็งไปดูเครื่องบินก่อนเล็งไปดูเครื่องบินเล็งกันเล็งให้มันจมไปเลย
โอเค
เรือประจันบานไม่ต้องสนเรือประจันบานไม่ต้องสนเอาเรือเครื่องบินให้จม พอเรือเครื่องบินเราจมไปละ โอเคต่อไปเรือประจันบานเรือประจันบานสองเรือประจันบานข้างหน้า
เรียบร้อย เอา
เอาให้มันจมไปเลยเอาให้มันจมเลย ระเบิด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 เฮ้ย ไม่โดนตายหมดตายหมดตายเกลี้ยง เฮ้ยไม่ลง
เจียงเจียงเจียง
เฮ้ยเฮ้ยรอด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 เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยฝั่งนู้นเกลี้ยงเลยขึ้นบกครับขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกครับขึ้นบกเร็ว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 
เรือดามันหิวได้ไหม
หิวได้หิวได้หิวได้ เฮ้ยเรือดำน้ำฝั่งโน้นเอาหนึ่งนะเดี๋ยวกูรับแป๊บนึงยิง
เราด้วยเราด้วย
ล่วงไปละเรือดำน้ำมันเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาข้างหลัง
อ่ะ ญี่ปุ่นน่าจะไม่เหลือ
ไม่เหลือละ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย บนหัวเอาตายแล้ว
ยังมันยังเหลือคนอยู่ วิธีการฆ่าคนก็คือเอาไอ้ปืน AA ยิงคนเนี่ยแหละมึงยิงเครื่องบินอ่ะเพื่อน มึงยิงเครื่องบินอ่ะมึงอย่ายิงเกาะเนี่ย ไอ้
ไอมิโซน
ข้างหน้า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 เอาให้จมเอาให้จม
เฮ้ย
มาเต็มเลยมาเต็มเลย
ผม
โหแม่งฝั่งญี่ปุ่นเยอะฝั่งญี่ปุ่นมีเป็นร้อยเลยฝั่งอเมริกาโคตรน้อยอ่ะดูดิดูดิฝั่งมันเหลือกันกี่คนเนี่ย เจ็ดคนนี่เหี้ย ฝั่งนู้นไม่มีเป็นร้อยอ่ะถึงขอบแมปละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งเราคนมาเยอะเลยฝั่งเราคนมาเยอะแล้วฝั่งเราคนมาเยอะแล้วนี่โอ้ตายแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นมันไปถึงตรงนั้นเราแล้วฮะ
ไม่เรือดำน้ำเลย เฮ้ย
เพื่อนเรามันจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย กูลุ้น
ไม่รู้
ลุ้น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 มาก ทางยังวะ ยังอีกหน่อย
เราจะยิงยัดลงไปให้มันตายไปเลย
ฟังละเรือบรรทุกเครื่องบินมันเฮ้ยอย่าบัง
เออ
ออกไปอย่าบัง กัปตันแมกมา
กัปตันแม็กมา
เฮ้ยจุด C เฮ้ยจู่ๆเราก็ได้จุด C เฉยเลยเฮ้ยมีเครื่องบินข้างบนกำลังมาทางเรา สามนัดอะยิงฐานอย่างเดียวอย่ายิงเรือยิงฐานอย่างเดียวอย่ายิงเรือยิงฐานอย่างเดียวอย่ายิงเรือ ยิงฐานอย่างเดียวอย่ายิงเรือ เห็นปะมันหิวได้มันหิวได้มันหิวได้ เนี่ย ยิงฐานอย่างเดียวอย่ายิงเรือ
มึงตายมึงตายมึงตาย ตายตายตาย
Easy easy ไอสัตว์ easy
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
easy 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 ตายตาย
เฮ้ย เกิดอะไรวะ
เกิดที่เกาะ harbor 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 อ้าวลืมกดอัด
เฮ้ยได้ได้ อ้าว
เราเล่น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 
อ้าว โอ้โห ท้อ
เดี๋ยวทุกคนผมจะเล่าอะไรให้ฟังฮะคือ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ผมกลับมาจากรอดอใช่ป่ะวันนั้นอ่ะผมเพิ่งซื้อ Battlefield 6 มาเว้ยถ้าผมตั้งใจแล้วแบบจะอัดคลิป Battlefield 6 ลงใช่ป่ะทีเนี้ย คือ Windows เนี่ยมันจะให้หยุดการ support วันที่ 14 ตุลาคมใช่ไหมซึ่งก็คือวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่แหละผมก็เลยตัดสินใจลง Windows 11 ก่อนใช่ป่ะแล้วพอลงเสร็จปุ๊บผมก็ไม่คิดอะไรฮะเข้า Battlefield แล้วก็อัดเกมเลยคือแบบเปิด OBS มาขึ้นมาปุ๊บอัดเกมเลยโดยที่แบบผมไม่ได้เช็คว่าแบบ เราต้องไปตั้งค่าอะไรหรือเปล่าใช่ป่ะ ทีนี้เว้ยทุกคน <laughs> คือตอนนั้นอ่ะ ผมอัดคลิปเสร็จแล้วตั้งแต่5 ทุ่มยันตี 4ก็คือแบบอัดไป5 ชั่วโมง 10 นาทีผมเกือบตายแบบโอ้โหคืนนั้นแบบ แม่งกูจะตายอยู่ละ ทีนี้พอผมไปเช็คไฟล์ปุ๊บปรากฏว่าในไฟล์คลิปอะแม่งไม่มีเสียงไม่มีเสียงเกมไม่มีเสียงไมค์ไม่มีเสียงคุยอะไรเลยฮะผมแบบผมเฮ้ย มันอะไรมันพังเปล่าวะแบบหรือว่าหูฟังกูกดเลยผิดกดล่องเสียงผิดหรือเปล่าวะปรากฏก็คือใช่ฮะพอผมไปเช็คใน OBS ปุ๊บปรากฏก็คือผมลืมเซตไมค์กับเซตเสียงเดสก์ท็อปไว้ครับผมก็คือแบบโอ้โหผมร้องไห้เลยตอนนั้นโอเคเฮ้ยไอเรือเครื่องบินนั่นอ๋อเครื่องบินน่าโง่ตอนเถอะ นี่แน่เอ้ยซับบินสูงๆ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 สูงๆสูงๆสูงๆสูง
รอแล้ว กูมี
ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด หนีออกเลยหนีออกเลย ตุ่ม
กูจะยิงกับมันโอเค
ตายตายตายมีคนข้างบน
เฮ้ยควันเราขึ้นควันเราขึ้นควันเราขึ้น
มีคนข้าง หนีออกเลยหนีออกเลยอย่าหนีออกเลย
เอ้ย
ตูมนี่
มันยิงเราไม่ทันแล้วนะ
ยิง RPG ยิง RPG มันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
เฮ้ย
กูเป็นการชิปแบบ AC 130
เอ้ยเอา เอา อันนี้
โอ้ย
เอา
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยไปไหนตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปุ่ม
ตาย ไปไปไป ไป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 สูงสูงรอบนี้สูงสูงรอบนี้สูงสูงตะกี้อย่างฮาเลยมาละมาละมาละ
Let's go เฮ้ยเรือดำน้ำมัน เอาเรียบร้อย
เอาหนึ่ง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  โดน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 
เฮ้ยมาแล้ว
ควันขึ้นควันขึ้น พังพังเรียบร้อยเรียบร้อยระวังครับระวังครับระวังครับระวังสูงกว่านี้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  ให้แน่ใจแล้วค่อยทิ้งอ่ะเฮ้ยปั๊บกด E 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 แล้วกด E เดี๋ยวเครื่องกด
กด E
E ใหม่กด E ใหม่กด E ใหม่ เออเอา
เฮ้ยโปรมาอีกแล้วแม่ง
ใช่เหรอ
เอ้าเออมันยิงไม่ตาย
โอ้
เอ้าเอามันตายเอามันไปไหนแล้ววะ
นี่ป่ะ
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ มึงลอยอากาศได้
ใช่เหรอวะ
มึงนึกว่ามึง
ไป
โอเค let's go
กอซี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  ครับยับ
โอ้เอ้าโอ้ควันดำเลยอะ
มันยึดฐานใหม่เหรอวะ ใช่มันยึดฐานใหม่ มีวิธีดีอยู่ เผื่อว่ามันจะได้ผลไหม เฮ้ย ตูม ตายตายตายอุ้ยซับซับซับออกซับขับออกขับออกขับออกไปขับออกไป
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราไปทิ้งระเบิดแค่ลูกเดียวเออสวยสวยสวย ไปที่เกาะไปที่เกาะเร็วมันยึดอยู่มันยึดอยู่
ไง
นี่ไง ยิงยิงนี่ไง สวยสวยเดี๋ยวยึดเอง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 ยึดเองซับซับหน้าปืนกลหลังไว้ถ้าเกิดมีเครื่องบินมามึงจะได้ป้องกันได้
ได้ได้
งั้นเลย
อุ้ย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นสวยสวยสวย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสวยสวยสวยมาก
ขับวนไปวนมาแม่งหลบไม่ได้ Let's go
ไปเลย
มา ขึ้นไปเลย
ตอนนี้เราไม่ได้ใช้เรือลำใหม่แล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่างอย่าสู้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 
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าบินอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้วทำอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยบินกด E ไปกด E มา
เฮ้ยอะไรของมึงวะ
อะไรเนี่ยตาโอ้แหลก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 
เอาเอา
แหลก
เอาเอา
เฮ้ยกด E กด
เอา
E กด E โอ้เรียบร้อย
เอาโทษกูขอโทษกูกดผิดกูกดผิด
เกมแหลกไอ้เหี้ย เหี้ย
เมื่อกี้กูกด E ค้างอ่ะ
เฮ้ยเกิดสีเกิด สีเลย
C C C อุ้ยอุ้ย อ๋อ
เฮ้ยยิงยิง
กูปตอเลย
ยิงเลย นี่ไง
นี่ไงมาดิมา นี่ไง ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยพวกญี่ปุ่นมา
นี่ไงตายซะเถอะเอ้าเสียจุดอีกแล้วเสียจุดอีกแล้วเอ้ย ไม่โดน
เชี่ยกูไม่มีปืนแล้วเนี่ย ขอให้ทัพอากาศได้คุมกันบนน่านฟ้าไว้ก่อนนะครับ
เอ้าโอ้โห
เฮ้ยเหี้ยเอา
ตายแล้วยึดดิยึดเร็วเร็วยึดเร็วเร็วยึดเร็วเร็ว ได้ยัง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 โอ้ไอ้ได้แล้ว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 
ไงไง
ไอ้ไง โอ้ย ตายหมด
โอ้ยเดี๋ยวกูโดนเครื่องบินยับไป let's go
โอ้โหครับมันต่ำไปแล้วเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
อะไรเอ้า
เอ้ย
เกือบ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  เกือบกลับบีก่อนครับกลับบีก่อนกลับบีก่อนกลับบีก่อนไปเติมระเบิดกันดีกว่า
กูจะกดยิงไอ้เหี้ยกด E เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างเห็นป่ะ
เห็นโผล่อยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไอ้โผล่อย่างเงี้ย
กวนตีนกวนต้น
อะไรของมันวะ ถ้ามันขึ้นมากูหันฟุบไปเลย
เฮ้ย มันกวนมันกวนอย่าไปยุ่งกับมัน ไอ้กลับไปเติมระเบิดก่อนกลับไปเติมระเบิดก่อนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมันปล่อยตาบิโดไปเหรอ
เอ้าเนี่ย เพื่อนมึงใช้ตอร์ปิโดยิงดิเพื่อน เออโอ้โหต้องให้เกาะเราพังก่อนต้องให้เกาะเราแบบเลือดหมดก่อนถึงจะได้แม่งเลย
มหาสจรอ
นี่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 
อุ้ยจ้า
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ย
เอ้ย
กูลงแป๊บนึง
ตายแล้ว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 
กูฮิวก่อนกู พิวปะทอม
จะฟังแล้วจะฟังแล้วจะฟังแล้วอีกไม่นานเฮ้ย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  ตบเวงเวงเวง เออเวงเวง สวย
เว้ยเว้ย
เวง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เวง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 
เว้ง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 
ยังไงจะมีเพื่อนเราชุดนี้นะ
เหมือนตอนเล่นแบดเลย
เฮ้ยกลับไปคิวก่อน
เดี๋ยวฮิวกัน
เป็นงานเป็นงาน
เหมือนตอนเล่นแบดมินตันอะ
เออ
เว้งเว้ง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเรา เวงเวงลบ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 
แววแวว
ตับบินหลบเลยตับบินหลบเอ้ยเอาละตับบินหลบอย่างเดียวบินหลบอย่างเดียวบินหลบอย่างเดียว
แวว
อุ้ย ตาย
ว่าไงครับว่าไงครับ
ตับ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 โอ้ยโอ้ย หลบหลบเฮ้ยตับมือหลบได้ทุกนั้นเลยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหลบเฮ้ยไปไปเร็วไปเร็วหนีกลับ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 ฐานกลับฐานกลับฐาน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เฮ้ยกลับฐานเร็วกลับฐานเร็วเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
กูโดนเครื่องบินชน เร็วได้เร็ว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 เฮ้ยโกแฮกซอม
นั่งเลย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 นั่งเร็วเร็วเร็วนั่งขึ้นไปนั่งเออ เฮ้ยกูเองเฮ้ยออกไป
กูเอง
กูเองกูเองกูเอง กูเองกูเอง
กูเองกูเองกูเองอุ้ยอุ้ย
เอา อีกแล้วไอ้เย้ยเป็นอะไรตั้งนานเนี่ย โดนคือมันโดนระเบิดเครื่องบินแม่งทิ้งใส่หัวกูเครื่องบินแม่งพังเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้า กูโดนเคนบอยยิง
ไม่ไหวละ โอ้โหมันโอ้โหมัน อุ้ย
มันต้องจะเอาซีให้ได้
อุ้ย โอ้โห
เอาไอ้เหี้ยกูตายเหี้ย
กูตายเลยโอ้ย โอ้โหฝั่งนู้นแม่งมาทั้งกองทัพเรือญี่ปุ่นเลย
อ้าวทำไมกูนั่งไม่ได้วะ
ฮะ อ๋อข้างหน้ามันนั่งไม่ได้ต้องไปนั่งข้างหลัง
อ๋อ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายิงยิงดิยิงดิทำไรอะเพื่อนยิงมันดิเอ้ามันเอาปืนกลยิงอะ เฮ้ย
กูยิงไม่ได้วันนี้หันข้างหน่อย
ให้มันไปใกล้กว่านิดนึง
ได้ได้
นี่ครับกูมีอีกแผนหนึ่งไปที่ฐานมันเลยไปที่ฐานมันเลยครับไปที่ฐานมันเลย
เฮ้ย ได้ได้อุ้ยหมอมันเหลือเลือดนิดเดียวนี่
มัน เออซับแบบมึงปล่อยระเบิดรอบเดียวมันพังเลยกูเองกูเองกูเอง
สวยสวยสวย
จะพังละจะพังละ
เฮ้ย
กด E ใช่ไหมมึงกด E มึงกดผิดใช่ไหมตะกี้เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เออ เมื่อกี้กู
อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นสวย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอ้ย มันอะไรอะ
เร็วเร็วเร็วซับเร็วดิขึ้นสูงสูงกว่านี้สูงกว่านี้สูงกว่านี้เร็วเร็วเร็วสูงกว่านี้
โอ้ย เออ ล่วงไปแล้ว เฮ้ยมันสู้กันข้างบน
อย่าสนใจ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  ไปเร็วไปเร็ว
เพื่อนยื้อให้เพื่อนยื้อให้
กด E กด E
สวย
ลดระดับลดระดับ เฮ้ยเพื่อนตกไปแล้วไปนะ เวง
ไปนะ กูเองกูเอง
เวง เวงเวงไปแล้วไปแล้วไปแล้วนัดเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยลบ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 
สวย โอ้โหโอ้โห โอ้โห มันเอากำลังพลมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
รับเหลือมึงคนเดียวรับเหลือมึงคนเดียวซับเหลือมึงคนเดียวกด B กด
เฮ้ย
B กด B ซับกด B กด B กด B
กดแล้ว
นี่กดเร็วกดเร็ว โอ้
เอ้า
ย ระเบิดไม่ระเบิดไม่ register
ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งออกนอกโลก
แม่ง
<laughs> คุย
โอ้โหทำไมตายนี่มันยื้อจังอะแผนเดิมแผน
ไม่คือเหี้ยระเบิดกูแม่งเป็นอะไรวะน่ะ สูงจัดอะอันเนี้ย ไม่เป็นไรมันน่าจะไม่เห็น
กูดูอยู่กูใช้กล้องส่องซับมันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงแล้วซับ
เฮ้ย มันเห็นแล้ว
มันเห็นมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยสูงขนาดนี้มึงจะเอานะ
มันจะแบบก็มึงดูเรื่องมันนี่เหลือ 367
เฮ้ย มันเห็นหรือไม่เห็นวะเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นไม่เห็นถ้าไม่เห็นช่างมันถ้าไม่เห็นช่างมัน ไม่เห็นไปเลยซับไม่เห็นไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว อ่ะดิกูเห็นนะเว้ย
ชิบหายละกูเอง รับบินหลบรับหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อรับหลอกล่อมันหลอกล่อมันหลอกล่อแล้วก็ฆ่ามันให้ได้หลอกล่อแล้วก็ฆ่ามันให้ได้กูเชื่อมึงทำได้เว้ย เลือดมึงเยอะกว่ามันอ่ะ ซับซับซับเออสวยไปยัง เร็วเร็ว
เรียบร้อย
เฮ้ยสวยสวยสวย GG
ก็นะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่หลงแล้วก็ไม่หลงเข้ามาดูคลิปผมด้วยนะฮะก็ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ผมหายไปนาน2อาทิตย์เนี่ยก็คือผมไปช่วยงาน เอาเป็นว่าเป็นงานสักงานหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้จะพูดแล้วบ๊ายบาย
เละ